ถ้าเกิดสมมติว่าจะข้ามไปที่ลาวนี่ไม่มีพาสปอร์ตเราจะทำไงได้บ้างคะ
ก็ต้องทำบัตรผ่านแดนใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับค่าใช้จ่ายก็ไม่เกิน100 บาท สองครับ คนละ35 บาท รถคันนี้เป็นรถพาเราผ่านด่านเท่านั้น ก็หลังจากที่เรามาถึงที่ ด่านท่านาแล้งตรงนี้เขาเรียกว่าด่านท่านาแล้งเมื่อสักครู่ที่เราอยู่ก็คือด่านหนองคายนั่งรถจากท่านาแล้งเนี่ยไปที่นครหลวงเวียงจันทน์อีกประมาณ20 กว่ากิโล เอาใบตมที่เจ้าหน้าที่เขาอยู่ตรงนี้นะครับถ้าใคร ไม่อยากเขียนเองก็เจ้าหน้าที่เขามีบริการเขียนให้ครับแต่ว่าก็มีค่าใช้จ่าย เราจะเขียนนามสกุลขึ้นก่อนอันนี้ภาษาลาวนะครับอ่านว่านามสกุล อันนี้ชื่อนะครับอันนี้ชายหญิงนะครับชายหญิงอันนี้วันเดือนปีเกิดก็จะดึงของเราไว้แผ่นหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับถือไว้ได้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเราต้องเหลืออย่าให้หายนะครับถ้าหายเราอาจจะโดนค่าปรับเก็บไว้คู่กับพาสปอร์ตอย่างนี้นะครับเวลาเราจะกลับเราก็ต้องยื่นคู่กับพาสปอร์ตเหมือนกันส่วนที่เหลือเนี่ยก็คืออย่าให้หายนะครับโอเคไปเลย อันนี้คือทีมงานของเรา ที่อยู่เวียงจันทน์ที่อยู่เวียงจันทน์
ไปดู